m 13b นะครับลองเล่นแล้วก็ก็มีเซน์ดีขึ้นรอบตัดจรครับ

Huh? What the hell? Hey,

เเเโอ้โหเก้ได้คลิปแพน์ไละน่าไปเลยครับสำหรับคลิปนี้รับก็25นาที7 8ตัวเรียกว่ายิงได้ไหมไฟไม่เก็บเยอะเละ